พ่อทำรถไถมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณอายุ35 รับจ้างได้วันรายวันวันละ 100 ปีแรกได้วันละ100ปีสองได้วันละ 200อยู่ได้3
เออตอนนั้นนะ อืม ครับ
ปีก็เลยออกมาซื้อรถไถเป็นตัวของตัวเอง
แล้วทำไมพ่อถึงเลือกอาชีพรถไถในการสร้างตัวพ่อ
มันพอเลี้ยงครอบครัวได้ ไปทำคนเดียว
อืม ครับ
ไปทำคนเดียวได้เงินมา ไม่ต้องไปตากแดดเขา
อืม
ไม่มีอะไรเลยมีรถ Y50 อยู่คัน
คือรถ
รถเครื่องมอเตอร์ไซค์
อ๋อมอไซค์อ๋อ
Y50 อยู่คันหนึ่ง
ครับ
แค่นั้นเองไปรับจ้าง
แล้วก็
แล้วก็แฟนนี้ปลูกผักอยู่
อ๋อแฟนพ่อปลูกผัก
ปลูกผักเขาไม่พอใช้ไม่พอกินรับจ้างได้วันละ100 วันละ100นะมีงานก็ได้ไม่มีก็ไม่ได้
ครับ อืม ครับเขาให้เป็นรายวันหรือให้เป็นรายเดือน
เป็นเดือนเนี้ย
ครับ
เดือนละ6,000ปีแรกได้วันละ 100 ไปมั่งไม่ไปมั่งให้วันละ100ปีสองให้เดือนละ6,000วันละ 200ตกวันละ 200
ปีแรกวันละ100 อ๋อ ครับ อืม แล้วพ่อขับรถจ้างอยู่กี่ปี
3 ปีแล้วก็มาก็ มีเพื่อนกันแนะนำให้ซื้อรถไถเขาว่าไหวไหมไหว
ครับ
ก็เลยซื้อมาเขาก็ช่วย ไปหางานทำช่วยกันทำปีเดียวหลุดก็
ผ่อนหมดเลยปีเดียว
180,000นี่นะ
อ่าเขา
180,000หมดเลย
ครับ
แล้วก็เลยซื้อมาคันนึง ซื้อ260,000ก็ได้มาทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
ได้มาก็เก็บเมียเป็นคนเก็บเงินดีมันเป็นอย่างนี้
อืมครับ แล้วพ่อก็เริ่มสร้างตัวมาเรื่อยๆ
เราสร้างตัวมา
อ่า
ก็ทำตัวไม่มีตังค์อะต้องว่าอย่างนี้นะ
ครับ
ครั้งแรกทำตัวไม่มีตังค์ มาก็ลูกเรียนเลยมาจบ
อืม
ปุ๊บลูกจะทำบ้านสร้างบ้านให้ลูกเลย
ทุกอย่างมาจากอาชีพรถไถ
มีรถไถอย่างเดียวรับจ้างไร่อ้อยด้วย
ครับ
ทำไร่ผักด้วย
อืม
7 ปีมั้ง สร้างบ้านได้
7 ปีตั้งแต่วันที่พ่อออกมาซื้อรถไถของตัวเอง
ใช่ซื้อรถไถ7 ปี ซื้อ
ใช้เวลา7 ปีสร้างบ้าน
สร้างบ้านได้
มาถึงตอนนี้พ่อมีรถไถทั้งหมด6 คัน
6 คัน
6 คันนะทุกคนโอ้โห
6 คัน
เยอะกว่าผม
แล้วก็10 ล้อ1 คัน
10 ล้ออีก1 คันตอนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งว่ามีลูกมาช่วยทำด้วย
มีลูกช่วย ลูกเขยด้วย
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 ครับก็ไม่ต้องจ้างคนอื่นเลยเป็นธุรกิจครอบครัว
ไม่ต้องจ้าง ธุรกิจครอบครัว
อืม สำหรับคนที่เขายังขับรถจ้างแล้วเขาอยากสร้างของตัวเองเนี่ยมันยังได้ไหมในยุคนี้พ่อ
ได้แต่ต้องมีไร่ของตัวเองมั่ง
อืมต้องมีไร่ของตัวเองมั่ง
รับจ้างทำไร่ด้วย
ถ้าจะรับจ้างอย่างเดียวมัน
ก็ มันก็พอได้กิน
ครับ
พอได้กินได้ใช้แต่ก็เหลือนะ
ครับ
เอามาทำในไร่ของเราเนี่ย เหลือ
อืมมันก็อยู่ที่โซนนะพ่อนะถ้าเหมือนภาคใต้เนี่ยก็คือ ถ้าออกรถมารับจ้างมันก็ยังอยู่ได้เพราะว่างานมันเยอะแต่ว่าโซนราชบุรีนี่ก็คือจะมีงานแค่ปลูกอ้อยหน้าแล้ง
งานมันเยอะ หน้าแล้ง หน้าแล้ง
อ่า
ก็หน้าหนาวใส่พื้นที่ปลูกผักแค่นั้นนะ
ครับ อืม
หน้าฝนจบเลย
จอดเลย
ประมาณ4 เดือน
อืมส่วนวิธีบริหารเงินนี่ก็คืออยู่ที่แม่
แฟนนี่เป็นคนเก็บ
ครับถ้าเหมือนได้มาไถปั๊บได้มาสักหมื่นเนี่ยพ่อแยกยังไงอะเงิน
ให้เขาหมดเลย แล้วก็มาคุยที่หลัง
ครับว่าตัดค่าน้ำมันมาเท่าไหร่อะไรแบบนี้
ว่า เงิน ใช่
ครับแล้วค่าจ้างของพ่อแม่ให้เท่าไหร่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีค่าจ้างไม่มี
<laughs> ครับ
ไม่มีค่าเหนื่อย
<laughs> ไม่มีค่าเหนื่อย
มีกำลังใจก็แล้วกัน
เออเออเออ
กำลังใจแม่บ้าน
ครับแต่มีแม่อยู่ข้างๆก็หายเหนื่อยแล้วนะพ่อนะ
ใช่ใช่
ครับอืม แล้วก็ที่สำคัญที่พ่อบอกว่าอย่าไปกินเหล้า อย่าเที่ยวอย่าเล่นการพนัน
จะเที่ยว ใช่
อ่า
เบียร์ขวดละ70นะอย่าลืม
อืม
2 ขวดกับ440ลูกไม่ได้กินเมียไม่ได้กินเลย
ใช่
กินคนเดียว
อืม แล้วพอกินมันไม่ใช่ขวดเดียวพ่อนะ
บอกว่าถ้าคนกินเบียร์กินเหล้าเล่นเนี่ยนะไม่รวย
ครับ
ไม่รวย
อืม
ให้ได้เงินขนาดไหนก็ไม่รวย
ครับ พอมาถึงตอนนี้มีรถไถหกมี10 ล้อธุรกิจมั่นคงลูกช่วยงานลูกเขยช่วยงานพ่อมีโครงการว่าจะไปยังไงต่อหรือพอแค่นี้แล้ว
ก็ยังไม่หยุดนะ
อืม
ต้องบอกไม่ได้ถ้าบอกไปแล้วเกินมันไม่ได้
ครับก็เป็นเรื่องของอนาคตนะพ่อนะ
อนาคตใช่
แต่ผมว่าพ่อก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วแหละกับอาชีพรถไถครับ
ใช่ใช่
สร้างตัวมาตั้งแต่ไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะตั้งแต่ขับรถจ้างวันละ100
วันละร้อยไม่มีอะไรเลย
จนมาถึงตอนนี้มีทุกอย่างนะครับครอบครัวก็อบอุ่นมีบ้านมีฐานะทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีได้
ใช่ แล้วก็มีอยู่ที่เนี้ยที่นะที่ปลูกผักทำอ้อยทำนามันไม่กินนะ
ครับ อืม ครับ
ข้าวไม่ได้ขายเอาไว้กินข้าว
อืม ครับถือว่าอยู่แบบพอเพียงนะพ่อนะครับ
พอเพียง
พ่อวาดฝันว่ายังไงบ้างอยากให้ลูกทำต่อแล้วไปในแนวทางไหนได้
ไม่รู้ ก็ให้กระทำต่อจากแบบนี้แหละ
ครับ
ไม่ต้องไปรับจ้างเขาไง
อืม
รับจ้างวัน300ไหวหรือไม่ไหว
ครับไม่ไหว
ไม่ไหว
อืม
นี่ออกบ้านไปคนเดียวรถคันนึง
ครับ
ก็ได้ตังค์มาแล้ว
อืม
จะทำให้ลูกเมียได้ใช้
อืม
ซื้อกับข้าว
ครับ
ไปเที่ยวงานปีทองก็ยังได้
อืม อยากให้พ่อบอกกับท่านผู้ชมว่าอาชีพรถไถอยู่ได้ใช่ไหมพ่อตั้งตัวได้
อยู่ได้ขับรถไถที่อยู่ได้
ครับ
พอเพียงเลย ลูกเมียกินดีอยู่ดีกินดีอยู่ดีเลยแหละ
ครับ อืมถึงเราจะไม่ได้รวยแบบอุ้ยมากมายแต่ชีวิตเราก็มีความสุข
แล้ว แต่จะไปทรยศต่อหน้าที่นะ
ครับ
จะไปทรยศต่อหน้าที่รถไถนะ ถ้าทรยศมาอะไรก็หมด
อืม
ไม่มีคนจ้างก็หมดนะ
ครับ
ทรยศต่อหน้าที่อ่ะ
เนี่ยครับก็คือแนวทางของเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์รถไถอีกหนึ่งคนที่อยู่กับรถไถมากี่ปีนะพ่อทั้งหมดตั้งแต่วัยรุ่นถึงตอนนี้
ใช่ใช่ 30 ตอนเนี้ย 30 ปีอ่ะ
30 กว่าปีครับแล้วก็สร้างตัวจากไม่มีอะไรเลยจนตอนนี้
30 ปี ไม่มีอะไรเลย
มีทุกอย่าง
ใช่
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ก็ได้ทำไร่ทำอันเนี้ยไปก็ซื้อที่ได้ก็รถไถนี่แหละ
ครับ
ทำไร่เราไปเนี่ยซื้อที่ได้ก็รถไถนี่แหละ
ครับ ครับผมว่าหลายคนที่ได้ดู
อืม
มีแรงบันดาลใจแน่นอนกับการใช้อาชีพรถไถสร้างตัวนะพ่อนะ
ค่ะ
คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณพ่ออีกครั้งครับ
ครับครับครับ
ครับ